จังหวัดอุบลราชธานีซ้อมแผนบนโต๊ะรองรับการระบาดโควิด -19 เฟส 3 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธิตการผลิตหน้ากากอนามัย อุบลอัญเชิญพระอุปคุตจากบ่อน้ำเก่าแก่เข้าเมืองสุดยิ่งใหญ่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สื่อมวลชนที่ล่วงลับไปแล้ว ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ 6 มีนาคม 2563 นะคะวันนี้พบกับดิฉันจีณัชยาจีปณธิการค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะทางจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมแผนบนโต๊ะ TTX รองรับการระบาดโควิด -19 เฟส 3 โดยมีส่วนราชการทุกภาคส่วนและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าร่วมซ้อมแผนค่ะ
พอดักจับเยอะขึ้นก็จะส่ง
ที่ห้องประชุมพรหมเทพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดซ้อมแผนบนโต๊ะรองรับการระบาดโควิด -19 เฟส 3 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมซ้อมแผนบนโต๊ะรองรับการระบาดโควิด -19 เฟส 3 อย่างพร้อมเพรียงกัน นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงสาธารณสุขประกาศยกระดับให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นโรคติดต่อร้ายแรงจังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านมีความเสี่ยงสูงจึงได้มอบหมายให้สสจ.และปภ.จังหวัด จัดทำแผนเผชิญเหตุและฝึกซ้อมแผนระดับจังหวัดกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นแบบซ้อมแผนบนโต๊ะ TTX โดยมีส่วนราชการทุกภาคส่วนและภาคเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมซ้อมแผน ในด้านการประชาสัมพันธ์ต้องสร้างการรับรู้เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตนสำหรับคนที่มีความเสี่ยงเช่นบุคลากรทางการแพทย์สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผู้ให้บริการต้องใส่หน้ากากป้องกันตนเองรวมถึงวิธีปฏิบัติตามแผนพระราชบัญญัติควบคุมโรคกระบวนการขั้นตอนการดำเนินการจากเบาไปหาหนักกรณีมีการติดเชื้อไวรัสขึ้นในพื้นที่โดยให้เพิ่มความเข้มข้นในเรื่องการคัดกรองทุกพื้นที่รวมทั้งพื้นที่เสี่ยงนอกจากพื้นที่ตามแนวชายแดนได้แก่สถานที่ให้บริการที่ชุมนุมชนสถานที่ทำงานที่ให้บริการต่างๆโรงเรียนห้างสรรพสินค้าต้องมีมาตรการเฉพาะของแต่ละหน่วยงานทุกหน่วยต้องมีมาตรการที่เข้มข้นเช่นต้องใส่หน้ากากอนามัยจัดให้มีน้ำยาล้างมือประจำหน่วย และในส่วนการสื่อสารสู่ประชาชนในเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อจะมีการแถลงโดยกระทรวงสาธารณสุขมีระบบการประกาศโดยเฉพาะขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้ให้ข่าวในกรณีมีการเผยแพร่ข่าวที่ไม่ถูกต้องหากเกิดความวุ่นวายเสียหายกระทบต่อส่วนรวมแหล่งข่าวที่ให้ข่าวต้องรับผิดชอบถ้าเป็นส่วนราชการจะต้องมีการลงโทษทางวินัย
สถานการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เตรียมป้องกันเต็มที่ก็คือเราก็มีสถานการณ์สมมุติถ้าหากว่า มีพี่น้องกลับเข้ามาแล้วมีอาการป่วยเนี่ยครับตอนนี้เรามีการซักซ้อมแผนอย่างวันนี้นั่นคือการซักซ้อมแผนนะครับกำหนดสถานการณ์สมมุตินะว่ามีผู้ป่วยกลับมาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเนี่ยตอนนี้ก็มีตัวเลขที่เข้ามาเนี่ยต้องเรียนว่าเรายังไม่รู้ 100% แต่ก็จะต้องบอกกล่าวจากญาติพี่น้องหรือจากคนที่ ไปรับญาตินะครับบางทีก็ไม่ได้มาทางที่จุดคัดกรองของเรานะครับ ก็ต้องเฝ้าฟังตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับในวันนี้เราก็เชื่อว่ามีทางไม่ว่าจะเป็นไปญี่ปุ่นมากลับมาจากเกาหลีหรือกลับมาจากจีนเองก็ยังคงมีอยู่รวมถึงในยุโรปเองที่เป็นพื้นที่ติดเชื้อหลักนะไม่ว่าจะเป็นอิตาลีนะครับซึ่งต้องบอกว่าคนอีสานเราเนี่ยเป็นที่ เรียกว่า ไปทั่วได้ทั่วโลกนะครับเพราะว่าเรามีญาติพี่น้องอยู่คนเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้เราก็ให้ทางโรงพยาบาลที่รับอาการผู้ป่วยนะครับนะได้ดูแลรักษานะครับแล้วก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็ทางทีมเขาเรียกว่าทีมชุดของศูนย์ของเราเนี่ยนะครับก็จะต้อง มีติดต่อข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด หัวใจสำคัญคือการสื่อสารนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนที่ อาจจะมีเอากลับไปบ้านแล้ว คือตอนนี้เราให้ทางชุมชนเองเป็นฝ่ายสอดส่องขึ้นมาด้วยนะครับทางจังหวัดเองก็ได้กระชับไปที่นายอำเภอกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะซึ่งเป็นผู้ปกครองท้องที่นะครับได้ร่วมกับทางบุคลากรฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยได้เขาเรียกว่าเอ็กซเรย์คนในบ้านตัวเองคนในบ้านใกล้เคียงตัวเองคนในชุมชนตัวเองเนี่ยนะครับ ถึงอาการหรือว่าการกลับไปซึ่งหากว่ามีข่าวสารมาอย่างกรณีของพี่บูลกรณีของเดชอุดมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็นะครับติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิด
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะประชุมติดตามข้อมูลสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธิตการผลิตหน้ากากอนามัยค่ะ
ก็ให้ข้อแนะนำว่าเราต้องมีชุดแต่ว่าเรามีเครื่องหมาย
ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมติดตามข้อมูลสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธิตการผลิตหน้ากากอนามัยตามโครงการทำด้วยใจให้ด้วยรักชาวอุบลรวมใจสู้ภัยโควิด -19 ผลิตหน้ากากอนามัยใช้เองทุกพื้นที่ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมผลิตหน้ากากอนามัยโดยให้หน่วยงานกาชาดจังหวัดจิตอาสาพัฒนาชุมชนสาธารณสุขท้องถิ่นและกศน.ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีได้บูรณาการส่งเสริมสนับสนุนตรวจสอบคุณภาพแจกจ่ายและเป็นวิทยากรให้ความรู้ผลิตหน้ากากอนามัยให้แก่ประชาชน สถานศึกษาทุกอำเภอ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานปลอดภัยสวมใส่ในการป้องกันโรคโควิด -19 ได้ครอบคลุมทุกครัวเรือนสำหรับจังหวัดอุบลราชธานียังไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งจากการตรวจผู้ป่วยเข้าข่ายสอบสวนโรคตามเกณฑ์จำนวน 36 รายไม่พบเชื้อทั้งหมด อย่างไรก็ตามจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดพื้นที่ชายแดนมีอาณาเขตติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและกัมพูชา หากมีรายงานโรคในประเทศใดประเทศหนึ่ง จึงมีความเสี่ยงที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อได้
ทางอำเภอนะครับทางอำเภอแล้วครับทางโรงพยาบาลสำโรงเนี่ยก็ได้เข้าไปดูแลติดต่อกับผู้ที่เดินทางกลับมานะครับแล้วก็แจ้งมาตรการในเรื่องของ ตั้งแต่เรื่องของการตรวจอาการนะครับว่ามีไข้หรือไม่อันที่สองก็คือการเฝ้าระวังภายในโดยการเก็บตัวอยู่ในบ้านเรือนนะครับนะแล้วก็การ ชี้แจงทางครอบครัวเขาให้จัดพื้นที่แล้วก็หลีกเลี่ยงของการสัมผัสนะครับหากว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเนื่องจากระยะฟักตัวเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการนะก็ถือว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็อยู่ในบัญชีการ ดูแลของตั้งแต่ในท้องที่ก็คืออสม.นะครับแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในส่วนที่2ก็คือ โรงพยาบาลรพ.สต.หรือโรงพยาบาลอำเภอ นะของโรงพยาบาลอำเภอสำโรงเนี่ยณวันนี้ก็ได้มีการเตรียมการในเรื่องของการทำพื้นที่คัดกรองไว้นอกเหนือจาก ผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับจัดไว้ที่รอบนอกนะเพื่อคัดกรองแล้วก็นำหากมามีอาการนะครับเรียกว่าเป็นที่สงสัยแล้วก็ ใกล้เคียงกับสถานการณ์นะครับที่เป็นไปตามมาตรฐานคัดกรองแล้วเนี่ยก็อาจจะนำเข้ารักษาในห้องพิเศษนะครับในห้องสอบสวนแล้วก็หากเกินกว่ากำลังโรงพยาบาลก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อันนี้ก็คือแผนของ โรงพยาบาลที่เราได้มีตัวเลขหรือว่า รายงานเรื่องคนที่มาจากเกาหลีนะครับตอนนี้ก็มีพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในของเขาเรียกว่าของกองบิน21นะครับกับโรงพยาบาลของ ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ของทหารนะครับแล้วก็พื้นที่ เป็นต้นว่าพื้นที่ที่จะเขาเรียกว่า ไม่อยากเรียกว่ากักกันนะครับเรียกว่าพื้นที่คัดกรองนะครับคัดกรองแล้วก็ ปฏิบัตินะครับระหว่างการรอเฝ้าเนี่ยนะครับก็ทาง ทราบว่าทางรัฐบาลได้ สั่งการให้หน่วยทหารในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นมณฑลทหารบกทั้งหลายเนี่ยได้เตรียมพื้นที่ไว้ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีก็มีที่มณฑลทหารบกที่2นะครับซึ่งก็มีพื้นที่แล้วก็มี ที่ตั้งของหน่วยทหารนะครับและอาคารเนี่ยพร้อมที่จะ ได้รับ รองรับการปฏิบัติการส่วนนี้ซึ่งแน่นอนก็คงต้องมีการวางแผนเรื่องของระบบการเตรียมเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับไว้ เบื้องต้นทางจังหวัดคงจะได้ออกสำรวจ นะครับภายในช่วงบ่ายวันนี้นะครับกับทางหน่วยทหารนะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครับ
ชาวตระการพืชผลผสานรวมใจความรักความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อัญเชิญพระอุปคุตจากน้ำใต้หอไตรหนองคุลุแห่บุญผะเหวดสุดยิ่งใหญ่ค่ะ ที่หอไตรหนองคุลุ ตำบลคุลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นายสมมาตรโพธิ นายอำเภอตระการพืชผล พร้อมด้วยพระมหายุทธยาอภิปุญโญ รองเจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล พระสงฆ์สามเณร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ข้าราชการ ชาวอำเภอตระการพืชผล ได้ประกาศพิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำใต้หอไตรหนองคุลุโดยมีนายสุทธิชัยจรูญเนตรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางจันทนาพิทักษ์พรพันลบ นายกเทศมนตรีตำบลตระการพืชผลขึ้นช้าง ร่วมขบวนแห่ผ้าผะเหวดเข้าเมือง ขบวนแห่ผ้าผะเหวดเริ่มต้นที่บริเวณหนองคุลุ โดยก่อนแห่ผ้าผะเหวดจะมีการเทศ เมื่อเทศจบก็จะจัดขบวนแห่เครื่องไทยทาน แล้วแห่ขบวนผะเหวดเข้าเมืองโดยการแห่ผ้าผะเหวดผ้าผืนยาวเขียนภาพเล่าเรื่องพระเวสสันดรนี้สมมุติเป็นการแห่พระเวสสันดรเข้าสู่เมือง ด้วยเดินผ่านเส้นทางสถานที่สำคัญต่างๆ แล้วเข้าสู่วัดศรีโพชัย อันเป็นวัดเก่าแก่ประจำอำเภอตระการพืชผล เวลาค่ำจะมีเทศเรื่องพระมาลัย ในเรื่องพระมาลัยนี้จะแสดงให้เห็นที่มาของประเพณีบุญผะเหวดด้วย จะมีการแห่กันหลอน ฟ้อนรำนำกันเทศมาถวายพระ พร้อมฟังเทศตลอดทั้งวันที่วัดศรีโพชัย นายสมมาตรโพธินายอำเภอตระการพืชผลกล่าวว่างานบุญผะเหวดของชาวบ้านคุลุในครั้งนี้ที่ถือเป็นประเพณีที่สำคัญ เป็นงานบุญหนึ่งใน22ตามวิถีวัฒนธรรมของชาวอีสาน ซึ่งมีงานบุญประเพณีที่สำคัญอันเก่าแก่ที่อยู่คู่กับชาวบ้านคุลุและชาวอำเภอตระการพืชผลมาช้านานกว่า100 ปี การแห่พระเวสสันดรชาดกเป็นหนึ่งในประเพณีเทศมหาชาติ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยของชาวอีสาน ให้ลูกหลานเด็กรุ่นใหม่ได้ดูได้เห็น ที่สำคัญต้องขอขอบคุณความรักความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวอำเภอตระการพืชผลทุกคน และทุกภาคส่วนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในงานในครั้งนี้ ตั้งแต่การเตรียมงาน การร่วมขบวนแห่ จนทำให้งานที่ออกมาสวยงามสุดยิ่งใหญ่และประทับใจอย่างยิ่ง คุณผู้ชมคะสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่สื่อมวลชนที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ที่วัดบ้านนาควายอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนางธนพรภูลเพิ่มผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคมโดยการนำของนายชลทิศจันทร์สิงห์นายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีทั้งนี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่สื่อมวลชนที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีสมาชิกสมาคมสื่อมวลชนหลายแขนงทั้งวิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ร่วมทำบุญถวายเพลแด่พระสงฆ์พร้อมจตุปัจจัยส่วนในช่วงเย็นเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์พบปะกันระหว่างสื่อมวลชนและหน่วยงานราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทั้งเปิดตัวคณะกรรมการสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานีชุดใหม่ ที่ลานหลังสำนักงานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีอุบลสแควร์บิ๊กซีโดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายวิรุธวิชัยบุญนายสุภสิทธิ์กเจริญยศและนายอุทัยทองเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมงานในครั้งนี้ สำหรับวันที่ 5 มีนาคมของทุกปีถือเป็นวันนักข่าวก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2498 โดยสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย ต่อมาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยเข้าร่วมกับสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย กลายเป็นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 4 มีนาคม
นะครับเพราะว่าโทรทัศน์ส่วนมากก็จะเป็นสติกเกอร์และก็ส่งเข้าส่วนกลาง
พุทธศักราช 2542 แต่ยังคงกำหนดให้วันที่ 5 มีนาคม
มีสื่อท้องถิ่นในจังหวัดนะครับถือว่าเป็นวันของเราที่มีความภูมิใจนะครับอยากจะ
เป็นวันคล้ายวันสถาปนาสมาคม
เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมทางสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีเองนะครับเราก็จะจัด
และวันนักข่าวจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นงานสำคัญที่สื่อมวลชนทั้งประเทศและสื่อมวลชนในจังหวัดฉะเชิงเทราทุกสังกัด
หลายท่านก็สร้างรายการนะครับให้กับจังหวัดอุบลให้กับการสื่อนะครับเราก็
ได้ร่วมพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนผู้ล่วงลับ
ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นตำแหน่งที่
และเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ
พอทำแล้วนะครับ
ของสื่อมวลชนทุกแขนง
สมาชิกขึ้นมาแล้วเรายังในความ
นอกจากนี้ยังได้ทำกิจกรรมร่วมกันในจังหวัดอุบลราชธานี
สำคัญให้ความสนับสนุนและก็ให้เกียรติเรา
ส่วนในช่วงเย็นเป็นการจัดกิจกรรมเลี้ยงสังสรรค์ร่วมกัน
ได้ทำเป็นองค์กรที่ไม่มี องค์กรมาสนับสนุนเป็นกองทุนนะครับ
เติมนิดหนึ่งนะฮะ
ต่อ
และรู้จักควง
รู้จักกัน
อย่างบ้านเราเนี่ยกีฬาก็อาจจะนำสังคมได้ทำให้คนหันมารักกัน ดึงเอา หลายๆกำลังเนี่ยมาทำให้เกิดความเข้มแข็ง
แล้วก็ในช่วงต่อไปนะครับขออนุญาตนะครับถ่ายภาพที่ระลึกนะครับท่านครับอนุญาตครับขอ ตัวแทนจากเขื่อนสุรินทร์นะครับตัวแทนจาก
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้า ผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 24,450 บาท ขายออกบาทละ 24,550 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 24,013 บาท 44 สตางค์ ขายออกบาทละ 25,050 บาท ขอบคุณ www.gotraders.or.th
ราคาน้ำมันดีเซล 24 บาท 89 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 21 บาท 74 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 24 บาท 48 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 24 บาท 75 สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา oilthai.blogspot.com
ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 22 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:09 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:11 น.ช่วงนี้ขอบคุณ New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่งนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีได้ทางเพจ สถานีข่าว V Cable TV อุบลค่ะ นอกจากนี้ยังรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มนั่นเองนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยเ e ปซี่ซัมเมอร์ซ่าคว้าทองมูลค่า 10 ล้านบาท